สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเตร็ดเตร่ทะเลทรายมาอีกหนึ่ง EP ครับวันนี้ มีหลายคนถามเข้ามาครับ ทาง inbox ก็มีนะบอกว่า มาอยู่กาตาร์ตั้งจะ3 อาทิตย์แล้วเนี่ย ยังไม่เห็นถ่ายให้ดูเลยว่าคนแถวนี้เขากินอะไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาเสาะหากันซะหน่อย แล้วก็ว่าเมนู พื้นเมืองเนี่ยเขากินคนที่เนี่ยปกติเขากินอะไรกันเขากินกันแบบไหนนะครับแล้วก็ ปกติคนที่มาทำงานอย่างสื่อจากเมืองไทยเนี่ย ถ้าไม่ได้มากินที่นี่เนี่ยเขากินอะไรกัน <laughs> เขาเรียกอะไรประทังชีวิตวันๆด้วยอะไรเอางี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับก็ตามไปกันเลยครับ
แล้วครับสำหรับเมนูพื้นถิ่นที่เราไปกินวันนั้นนะครับก็เป็นร้านไอซูกวาคีฟอีกแล้วครับสั่งกันมา2เมนูครับอันนี้เป็นคล้ายๆสตูเนื้อครับจานร้อนเลยครับกินกับแป้งนานเลยครับกระด้งเบ้อเร่อเลยครับกินกันไม่หมดนะครับใหญ่มากอีกเมนูหนึ่งเป็นข้าวหมกแพะครับเหมือนเป็นข้าวมัสปาตีครับข้าวแขกนะครับแล้วก็มีแพะอบนะครับอันนี้ต้องบอกว่าแพะนี่อร่อยมากนะครับเนื้อนุ่มแต่ว่าไม่เละนะครับพอให้เคี้ยวแล้วก็ไม่สาบเลยครับโอ้สองเมนูนี่เรียกว่าอร่อยถูกใจเลยครับก็สนนราคาก็รวมๆกันนี่ก็ประมาณ80 เรียลกาตาร์นะครับก็ประมาณ 700-800 บาทอะไรทำนองนั้นนะครับก็รับประทานได้อร่อยดีครับหรือถ้าวันไหนครับเราไม่ได้ไปหาอะไรรับประทานข้างนอกนะครับอยู่ที่ Main Media Center นี่ก็ใช้บริการนี่เลยครับมีร้านอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับอาหารก็จะเป็นกึ่งกึ่งยุโรปกึ่งกึ่งเปอร์เซียครับกึ่งกึ่งอาหรับอะไรทำนองนั้นครับก็พอรับประทานได้ครับแต่บ่อยๆเข้าก็เลี่ยนเหมือนกันนะครับนานๆเราก็ใช้บริการกันสักทีครับหรือวันไหนเข้าเมืองครับก็เข้าห้างนะครับก็ food court เลยครับร้านนี้นี่ผมกินประจำครับชัตเตอร์อับบาสเมนูเขานี่ก็เป็นประเภทกึ่งๆปิ้งย่างนะครับพวกเคบับทั้งหลายครับอะไรทำนองนั้นมีให้เลือกหลากหลายครับทั้งไก่ทั้งเนื้อทั้งแพะนะครับวันนั้นผมสั่งเป็นชุด combo นะครับเคบับแพะนะครับมีข้าวมาให้ครับเรียกว่าคนที่นี่นี่กินกันดุเหมือนกันนะบริโภคคาร์โบไฮเดรตกันอุตลุดนะครับเพราะนอกจากจะมีข้าวแล้วมีแป้งนานมาด้วยครับแผ่นเบ้อเร่อเลยครับกินไม่หมดอีกตามฟอร์มชุดนี้นี่สนน60เรียกาตาร์ครับคือ600กว่าบาทแล้วก็ที่สั่งวันนั้นเป็นเนื้อแพะนะครับเครื่องเคียงมาให้ก็อร่อยใช้ได้ครับนี่เป็นน้ำจิ้มนะครับก็คล้ายๆกับน้ำจิ้มข้าวหมกแพะที่ร้านเมื่อสักครู่นี่นะครับแต่ที่ร้านนั้นจะสดกว่าครับที่นี่เหมือนทำเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีเหมือนซาลซ่าครับ คล้ายๆบ้านเราเรียกคล้ายๆอาจาดครับแต่ว่าแหมเปรี้ยวอย่างเดียวครับไม่หวานเลยครับที่นี่ก็ตัดเลี่ยนครับตัดเลี่ยนรับประทานกันชุดหนึ่งก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าราคาพอท้วมๆครับก็ไม่ถูกไม่แพงใน food court ก็มีให้เลือกเยอะครับร้านรวงใน food court ยิ่งถ้าเป็นห้างใหญ่ๆนี่โอ้โหเพียบครับมีทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารจีน แซนด์วิชอะไรก็มีหมดแหละครับแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนจริงๆครับหรือว่าแหมไม่รู้จะรับประทานอะไรจริงๆครับก็อยู่ที่พักนี่แหละครับข้าวผัดกันตายกันไปครับเอาข้าวไปหุงครับไข่ตอกเข้าไปแหมแค่นี้ก็รอดแล้วครับนะครับนี่ก็คือเมนูอาหารการกินครับของสื่อไทยที่มาทำงานที่นี่วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th